อัยการเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องแก๊งเรือสปีดโบ๊ทกระติกลั่นอยากตกเป็นจำเลยแล้วพร้อมสู้คดีวันที่ เจ็ด กรกฎาคม จากกรณีนางสาวสุภาพรนิปวนิชหรืออัยการดาวพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีผู้รับผิดชอบสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดากล่าวถึงสาเหตุการเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องหกผู้ต้องหาคดีแตงโมออกไปเป็นวันที่ สาม สิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาทำให้กระติกและแซนพร้อมผู้ต้องหารายอื่นเตรียมยื่นขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุดโดยอัยการดาวเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาบางส่วนเหลือเพียงขั้นตอนตามระบบราชการเท่านั้นประเด็นที่สั่งให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมบริบูรณ์แล้วขึ้นอยู่กับสำนักงานอัยการภาคหนึ่งว่าจะมีความเห็นอย่างไรส่วนการเลื่อนนัดฟังคำสั่งครั้งนี้ขอไม่เอ่ยถึงบุคคลภายนอกแต่ก็จะรับฟังและพิจารณาส่วนประเด็นที่นางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมถอนฟ้องตรงในคดีฆาตกรรมที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ยื่นต่อศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อขอเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการสามารถกระทำได้หากถอนฟ้องผู้ต้องหาแล้วทั้งนี้ดูว่าเป็นการถอนฟ้องที่เด็ดขาดหรือไม่เด็ดขาดอัยการดาวยืนยันว่าพนักงานอัยการมีกรอบระยะเวลาการทำงานชัดเจนความรวดเร็วถือเป็นความยุติธรรมอย่างหนึ่งดังนั้นกระบวนการต่างๆจะเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาเตรียมยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุดหากผู้ต้องหาไม่พอใจก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่อัยการจังหวัดนนทบุรีมีคำตอบไม่ได้ล่าช้าและมีกรอบการทำงานที่ชัดเจนซึ่งทางด้านของกระติกระบุว่าตอนนี้ยังคงเป็นผู้ต้องหาต่อไปที่ผ่านมาก็โดนเรียกสอบโดนถามมาตลอดพอไม่ให้ความร่วมมือก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มซึ่งเรารู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อนทั้งในเรื่องของเวลาและเรื่องอื่นๆจนตอนนี้อยากเป็นจำเลยแล้วจะได้ต่อสู้คดีสักทีขณะที่แซนกล่าวว่าตอนนี้มีคนนอกสำนวนคนหิวแสงพยายามเข้ามาในสำนวนอยู่ตลอดเวลาโดยพยายามเอาเรื่องเล็กเรื่องน้อยมาตีเป็นประเด็นอยู่เรื่อยซึ่งมันทำให้กระบวนการยุติธรรมปั่นป่วนไปหมดส่วนตัวมองว่าคนพวกนี้ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายควรหยุดได้แล้วถ้าหาทางลงไม่ได้ก็แค่ออกมาขอโทษเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนรุ่นหลังว่าอย่างน้อยทำผิดก็ขอโทษเป็นอย่างไรก็ตามวันนี้ห้าคนบนเรือจะเดินทางไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะเพื่อยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีอัยการสูงสุดหลังถูกอัยการจังหวัดนนทบุรีเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องมาเป็นครั้งที่สามขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ